สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุย
ครับผม
น่ะ
อ่า
สิ่งที่ดีที่สุดคือการกลับไปสู่จุดเริ่มต้น
<laughs> จะบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะได้เข้ารายการร่วมกัน
ร่วมกันใช่
ตลอดแล้ว
เรากลับมาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่
เออ อืม
การเริ่มต้นนั่นเอง ก็อาจจะภาพที่คุ้นตา
เออ
ในสมัยก่อนช่วงนู้นเลย
อืม
กลับมาอีกครั้ง
ก็ช่วงนี้ใกล้เต็มทีแล้วกับเทศกาลปีใหม่
ใกล้ อีกแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์สองอาทิตย์เองเราก็
ใช่เดือนนี้ผมรู้สึกว่าเดือนนี้มันผ่านไปเร็วมากเลยนะ
ไวมากกระพริบตาแป๊บๆกลางเดือนแล้ว
ใช่ เออ มีแพลนไปไหนไหมครับ
ช่วงสิ้นปีตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดเหรอแต่เหมือ่นผมเนี่ยมีการคิดมาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแหละว่าอยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นนี่แบบมันคือมันกลับมาเปิดประเทศแล้วอ่ะเออก็เลยรู้สึกว่าแบบแล้วสิ้นปีไงมันก็แบบว่าอยากจะใช้ชีวิตบ้างอะไรบ้าง
ใช ว่า อ๋อ ใช่ อยากจะกลับไปท่องเที่ยว
อืม
หลายคนก็ไม่ได้เที่ยวมาตั้งแต่ช่วง
เออ
ปีใหม่ที่แล้วนะ
ใช่
จนถึงปีใหม่นี้
อืมแต่
มันก็มีเรื่องให้เรา
<laughs> เออ
ไม่ได้ออกไปข้างนอกกันอยู่ดี
คือล่าสุดอันนี้มันยังไม่ได้เป็นข้อบังคับนะแต่มันเป็นเห่มือนการแบบว่าขอความร่วมมือแล้วกัน
ใช ขอความร่วมมือ
จากไหนไปยังไง
นั่นก็คือองค์การอนามัยโลกนะครับร้องขอในเลิกเที่ยวปีใหม่
อือฮึ อือฮึ
หลังโอไมครอนเนี่ยระบาดหนักลามทั่วโลกหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยชี้ไม่ฉลาดหากรีบสรุปว่าไวรัสเนี่ยมันไม่รุนแรง
อืม โอ้
ก็เชิงเหน็บแนมนะชี้ว่าไม่ฉลาดเลยว่าไวรัสมันไม่รุนแรงเราก็รู้อยู่ว่าคนที่พูดประโยคนี้คือใคร
อืม อืม อืมโควิดมันกระจอก
โควิดมันกระจอกมันจะทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่เป็นไงล่ะครับก็คือเมื่อวันที่
เออ
21 ธันวาคมนะก็คือวันนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกครับได้ออกมาร้องขอให้ผู้คนเนี่ยยกเลิกแผนการในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่บางอย่างไปนะครับเพื่อป้องกันระบบสาธารณสุขหลังจากที่ไวรัสโควิดเนี่ยกลายพันธุ์โอมิครอนได้กลับมาแพร่ระบาดทั่วโลกในขณะนี้
อือฮึ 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 อือฮึ
โดยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้กล่าวว่าการยกเลิกการจัดงานเนี่ยดีกว่าการเสียชีวิต
อือฮึ
พร้อมทั้งระบุว่าจำเป็นต้องมีการตัดสินใจที่ยากลำบากในบางกรณี
อืม
ซึ่งอาจหมายถึงการยกเลิกหรือเลื่อนการจัดงานออกไปก่อน
อือฮึ
นอกจากนี้นะครับยังกล่าวอีกว่าขณะนี้เนี่ยก็มีหลักฐานที่บ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าโอไมครอนเนี่ยกำลังแพร่ระบาดไปได้ด้วยความเร็วที่สูงมากๆอย่างที่มันรวดเร็วกว่าโควิดเดลต้านั่นเอง
อืม อ่าฮะ
สรุปง่ายๆนะแล้วนอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยรู้สึกรำคาญใจกับการแพร่ระบาดเราทุกคนเนี่ยต้องการใช้เวลาร่วมกับเพื่อนและครอบครัวเราทุกคนต้องกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่วิธีที่เร็วที่สุดที่จะทำอย่างนั้นได้คือต้องมีการตัดสินใจที่ยากลำบากเพื่อปกป้องตัวเราเองและคนอื่นๆมันจะดีกว่าครับถ้าเรายกเลิกในขณะนี้และไปเฉลิมฉลองในเวลาให้หลังจากนี้
อืม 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 อืม
มากกว่าที่จะเฉลิมฉลองในเวลานี้แล้วค่อยมาเสียใจทีหลังว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นไป
อืม อือหือ
นั่นคือคำกล่าวขององค์การอนามัยโลก
ทีนี้เนี่ยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเนี่ย
ครับผม อืม
ยังกล่าวเพิ่มเติมนะบอกว่าประเทศจีนเนี่ยซึ่งเป็นประเทศแรกนะที่พบโควิด
ครับ เออใช่
-19
อือฮึ
เป็นประเทศแรกของโลกนะเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาก็คือเขาบอกว่าประเทศจีนเนี่ยจะต้องแบ่งปันข้อมูลต่างๆที่มีเกี่ยวกับโควิด
เออ อือฮึ เออ
-19 ทั้งหมดเพราะเราเนี่ยจำเป็นจะต้องสืบค้นต่อไปจนกว่าเราเนี่ยจะรู้ถึงต้นตอของมัน
อือฮึ อืม อืม
และเราต้องเรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะทำให้ดีขึ้นในอนาคต
อือฮึ
ด้านดร.สมยาสวามินาธานเป็นหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกกล่าวว่าไม่ฉลาดเลยถ้าเราเนี่ยจะเร่งสรุปข้อมูลเบื้องต้นว่าโอไมครอนเนี่ยเป็นไวรัสที่ไม่รุนแรงเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้าซึ่งก็คือเดลต้าพร้อมกับเตือนว่าเมื่อตัวเลขผู้ป่วยพุ่งสูงขึ้นระบบสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องตกอยู่ในภาวะตึงมือ
ครับผมใครเอ่ย อืม ว่า อืม เออ อืม ใช่
ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ย
อืม มันกลับมาสูงใช่ไหม อืม
มันกลับไปพุ่งสูงเหมือนตอนที่สายพันธุ์เดลต้าหรือว่าอะไรที่ผ่านมา
อืม เออ
สูงไปขนาดนั้นนะการรับมือมันจะยากมากขึ้น
มันจะกลับไปเหมือนช่วงแรกๆ
อืม
ที่เราทำงานกันหนัก
และตอนนี้มันก็ไม่ได้ห่างตัวแล้วนะมันภาพจำจากวันนั้นอะที่เรารู้สึกว่ามันห่างตัวเรา
บุคลากร อืม ใช่ ตอนนี้มันเข้ามาใกล้มาก
มันใกล้แล้วเพราะว่าในไทยก็
ตอนนี้ 60เท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดก็60 68มั้ง
60 กว่า อืม
ก็ถ้าจำผิดก็ขออภัยเพราะว่าตอนนี้มันมาจากหญิงสาวที่กลับมาจากดูไบ
อืม อืม
ไปท่องเที่ยวมาแล้วกลับมา
ดูไบ2 คนแล้วนะใช่ไหม
ใช่ใช่สองคนแล้วก็
คนแรกที่เจอก็คือมาจากดูไบเออ
ชาวต่างชาติ ใช่เป็นคนอังกฤษก็ตรวจที่ฝรั่งเศสหรือไงนี่แหละไม่เจอบินไปที่ดูไบแล้วก็บินเข้าไทย
เออ อืมดูไบ2
ก็เลย
คนแล้วนะ
ใช่สองคนแล้วนะอาจจะมาจากบริเวณนั้นหรือเปล่าเออ
จุกก็ประมาณว่าปีใหม่เนี้ย
อืม อืม
อะไรที่มันไม่จำเป็นอะ
ก็งดไปก่อน
งดนะ
ใช่ใช่
จัดคอน
เออคอนเสิร์ตหลายๆอย่าง
เสิร์ต ที่จะมีเร็วๆเนี้ย
อืม
ที่มีศิลปินต่างชาติมาด้วยเนี่ย
อาจจะได้ เออ อาจจะได้มีคำว่ายกเลิกไปก่อนเออเลื่อนไปยังไม่มีกำหนด
เออ เพราะอย่างเทศกาลดนตรีใหญ่ๆอย่าง
เออ
Big Mountain ก็ยกให้
อ่าของประเทศใช่ยก อืม
เออแต่ทำไมที่อื่นยังจัดได้
เออนะทำไมที่อื่นยังมีนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะต้องยกเลิกเหมือนกันแหละ
เออเพ ราะคุณไม่ใช่นามสกุลนั้นหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิเพราะว่าปาเต้เขาก็นั่นแหละเรารู้กันอยู่เออแต่ว่าก็ระมัดระวัง
เออ อืม
เพราะว่าไอ้โควิดตัวนี้นี่เหมือนอ่านเจอมานะว่า
อืม
มันแพร่ผ่านอากาศได้
อืม
เออแปลว่าลอยตามลมมาอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะ
อืม
แล้วก็วิธีสังเกตอาการนอกจากที่เราคุ้นเคยกันอยู่ก็คือไอแห้งมีไข้อะไรเนี่ยมันจะมีอีกอาการหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่เรานอนตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเหงื่อออกถ้าเหงื่อออกนี่ให้สันนิษฐานไปก่อนว่าอาจจะเป็นโอไมครอนหรือเปล่า
อืม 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 อืมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมแนะนำเลยนะผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากนอกจากแมสแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างเลยผมคิดว่าชุดตรวจ
อืม อืม อ่า คือ อ๋อ
ชุดตรวจอะเออ
ATK อืม
ถ้ามันซื้อเยอะๆจำนวนมากมันก็ไม่แพงปะ
อือฮึ ใช
มันก็ไม่แพงผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจำเป็น
่ ตรวจทุก3 วันเลย
คือเหมือนเราต้องแบบเราต้องตรวจตัวเองอะ
อืม
ตอนเนี้ยคือประเทศมันเปิด
ใช่
เราเดินทางไปนู่นไปนี่ไปทำงานเราไม่รู้ว่าเราไปเจออะไรบ้าง
อืม ใช่เราก็ต้องหมั่นตรวจไว้ดีกว่า
เออ อย่างน้อยแบบเออเราตรวจตัวเองได้นะมันมีวิธีการใช้วิธีการอะไรมันไม่ยากถึงแม้ว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนแต่ถ้าเราตรวจแล้วเราคือเราไอ้นี่เรารู้สึกสบายใจว่า
อืม ใช่ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด อืม ใช่ อืม ใช่
เฮ้ยอย่างน้อยเราไม่เป็นเว้ย
อย่างน้อยเราไม่เป็น
เออ
คนที่เราแบบไปเจอมาก็อาจจะไม่เป็นเพราะถ้าสมมติมีคนตรวจอย่างเงี้ยมันก็ช่วยสบายใจ
อืม อืมสบายใจใช่วัคซีนฉีดแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไร
เพราะว่า
มันยังไม่ได้ช่วยอะไร
ตัวใหม่เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะ
อืม
ขนาดพี่ใหญ่อย่างบริษัทพีไฟเซอร์ยังออกมาพูดเลยว่าอาจจะต้อง
อืม
boost เข็ม3เข็ม4กันหรือเปล่าก็ต้อง
อืม ก็น่าจะเต็มแขนอย่างเงี้ย
ก็ได้เป็นจริงอย่างที่คุณหมอยงพูดไว้ว่าอาจจะต้องฉีดวัคซีนเต็มแขน
เต็มแขน
ก็อาจจะเป็นจริงเพราะว่าไวรัสมันก็พัฒนาตัวมันไปเรื่อยๆครับ
อ่าก็ดูแลตัวเองปีใหม่
ดูแลตัวเองปีใหม่ก็นั่นแหละอะไรยกเลิกได้ยกเลิกก่อน
ครับเดินทางกลับบ้านก็เดินทางโดยสวัสดิภาพดูแลรักษาตัวเองด้วยครับ
<laughs> ใช่ ใช่ครับสำหรับวันนี้รายการเก็บมาเล่ามาคุยครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ